สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับใกล้แล้วฮะไบรอันเอ็มบิโมครับใกล้จะลงโลงแล้ว <laughs> ใกล้จะมาเป็นเด็กผีเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านครับก็เรียกว่าเหลือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเรียกว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นมาก็รอ refresh กันก็แล้วกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะ Here we go กันจริงๆจังๆสักทีแต่ถึงตอนนี้ก็น่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็มีเรียกว่ารายงานจากสำนักข่าวระดับ tier บนๆนะครับก็พูดถึงกันหมดแล้วนะครับว่าเอ็มบิโมกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะรายงานกันมายาวๆครับในที่ในที่สุดก็ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเอ็มบิโมวันนี้ผมจะพาไปดูหนึ่งใน เรียกว่าอะไรดีเป็นตัวเลขเนาะนะครับเป็นสถิติของเอ็มบิโมนะครับว่าทำไมทำไมแมนยูถึงอยากได้นะครับเอ็มบิโมนักหนานะครับผมผมเล่าเรื่อง เอ่อเอ็มบิโมไปเมื่อวานนี้นะครับว่าสิ่งที่แมนยูต้องการจากเอ็มบิโมก็คือว่ามาแล้วมันสามารถการันตีสกอร์ได้นะครับมาแล้วต้องการที่จะยกระดับตัวเลขในการยิงประตูให้กับทีมได้อะไรแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมมีตัวเลขเอ็มบิโมนะครับเมื่อเทียบกับนักเตะเกมรุกคนอื่นๆในลีกนะครับในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างถือว่าเป็นตัวเลขในระดับท็อปของลีกเลยนะครับเดี๋ยวเราสู่กันฟังเนาะนะครับวันนี้มีเรื่องของตัวละครใหม่จะบอกว่าใหม่ก็ไม่เชิงหรอกนะครับเพราะว่า มีข่าวพัวพันแบบบางๆกับแมนยูมาพักหนึ่งจำได้ไหมช่วงที่แมนยูหาตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่นั่นก็คือริชาร์ด ริออสกับชื่อนี้วนเวียนกลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราสู่กันฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปกับ channel ของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันก่อนที่เราจะคุยกันอย่าลืมนะครับอ่ะฝากเอาไว้ด้วยนะครับแก้วเก็บความเย็นนะครับมีโลโก้ของแมนยูตรงนี้นะครับใครสนใจเข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับเก็บความเย็นได้แน่นอนผมเอาไว้ใส่กาแฟกินทุกเช้านะครับเพราะว่าเป็นคนติดกาแฟมากนะครับใส่ตอนเช้าดูดหมดปุ๊บก็เทใส่ใหม่แล้วก็จะได้เอาไว้กินทั้งวันนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจก็เข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของไบรอันเอ็มบิโมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเอ็มบิโมเดินทางมาถึงใกล้ที่จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับนั่นคือการกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากข่าวเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องมันยกระดับขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับมีการสรุปจบเรื่องของค่าตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่กันไปเป็นเรื่องๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ว่าด้วยเรื่องของตัวเลขนะครับกับโอกาสในการยิงต่างๆการสร้างสรรค์เกมของเอ็มบิโมต้องบอกว่าเมื่อมาดูจากซีซั่นที่ผ่านมาไม่ธรรมดาครับนะฮะ หยิบมาจากลอรี่วิทเวลนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าดีลของไบรอันเอมเบโมเนี่ยตอนนี้กำลังจะได้ข้อสรุปกำลังจะจบแล้วนะครับและเขากำลังจะย้ายมาเป็น สมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตามเนื้อข่าวบอกว่าต้องการค่าตัวที่สูงกว่าคุณย่าฮะคือคุณย่าเนี่ยจำได้ใช่ไหมครับค่าตัว หกสิบสองล้านห้าแสนปอนด์นะครับตอนนี้ตัวเลขที่ถูกพูดถึงกันนะครับคือ เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยแม่งแบบประมาณแบบมันดีกว่าคุณย่าเว้ยนะครับและการันตีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาขนาดนี้มันเยอะคุณย่าเว้ยมึงต้องจ่ายเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยกลายว่าเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวยังไงมึงต้องจ่ายเยอะกว่า หกสิบสองล้านห้าแสนปอนด์ค่าตัวจึงไปอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์เยอะกว่ากันสองล้านห้าแสนปอนด์อะไรอย่างนี้นะครับก็ตามเนื้อข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็มาเล่าให้มันเป็นสีสันนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่าข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็น่าจะไปใกล้เคียงที่ตัวเลขนั้นแหละคือ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ร็อบดอสันบอกว่าแมนยูเนี่ยบรรลุข้อตกลงนะครับกับไบรอันเอมิโมกับทางเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วนะครับตัวเลขของร็อบดอสันจะดูค่อนข้างชัดนะครับเดี๋ยวเราค่อยรอค่อยรอพอเขา confirm กันเรียบร้อยทีแล้วกันนะครับว่าว่าว่าตัวเลขสุดท้ายมันไปจบลงยังไงแต่ร็อบดอสันเขารายงานว่าค่าตัวคือ หกสิบ บวกห้านะครับหกสิบ บวกกับห้าล้านปอนด์ก็รวมกันก็เป็นหกสิบห้าล้านพอดีนะครับตอนนี้เอมิโมกำลังรอไฟเขียวจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับในการเข้ามาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ฟาบริซิโอโรมาโนกันบ้างครับทุกคนครับโรมาโนบอกว่าเอมิโมได้แจ้งกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับกับกับการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ฟังดีๆอันนี้นี่หวานเจี๊ยบ เขาบอกว่า โรมาโนรายงานว่า เอมิโมบอกกับเบรนท์ฟอร์ดว่าการได้ ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือความฝันของเขาและเขาต้องการย้ายไปอยู่กับแมนยูให้ได้เร็วที่สุด หวานเจี๊ยบ <laughs> นะครับอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของเอ่อสถิตินะครับของไบรอันเอมิโมนะครับหยิบมาฝากกันสักหน่อยนะครับว่า เอ่อในหนึ่งในหลายๆเหตุผลแหละนะครับทำไมแมนยูต้องการ เกมรุกอย่างเอมิโมเข้ามานะครับ มีสถิติบอกว่าเอมิโมคือหนึ่งในสี่ผู้เล่นนะฮะที่มีโอกาสในการยิงเกินเจ็ดสิบครั้งนะครับแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเกินเจ็ดสิบครั้งในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา มาดูซะหน่อยว่าซีซั่นที่ผ่านมาตัวเลขเหล่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสสร้างโอกาสเก้าสิบเอ็ดครั้งโอกาสยิงเก้าสิบสามครั้ง โมซาลาห์สร้างโอกาสแปดสิบแปดครั้งโอกาสยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งนะฮะ โคพาเมอร์สร้างโอกาสแปดสิบเจ็ดครั้งมีโอกาสยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้ง และตามมาด้วยไบรอันเอมบิโมนะครับซึ่งสร้างโอกาสยิงขอโทษนะสร้างโอกาสเจ็ดสิบครั้งแล้วก็มีโอกาสยิงเจ็ดสิบเก้าครั้งนะครับจะเห็นว่าพอเรามาดู stat เหล่านี้นะครับเอมิโมเมื่อเทียบกับ ระดับภาพรวมของทั้งลีกถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับการสร้างสรรค์โอกาสต่างๆของไบรอันเอ็มเบอโมนะครับหลังจากนี้ตามอะไรกันบ้างนะครับก็ตามแค่ว่าตอนดึกคืนนี้จะมาหรือยังนะครับตื่นมาตอนเช้าจะ Here we go หรือยังนะครับจะตรวจร่างกายเมื่อไหร่นะครับก็วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะฮะเหลืออีกประมาณสักสี่วันจะจบเดือนมิถุนาจะจบวันที่สามสิบนะครับก็เราตีตั้งเป้าว่าก็อาจจะจบนี่แหละแถวๆผมว่าไปปลายเดือนไม่กี่วันนี้ก็น่าจะได้ Here we go แล้วล่ะมั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบบัญชีเรื่องของรอบบัญชีก็หลังบ้านเขาก็ไปตัดกันหลังบ้านนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ น่าจะจบได้สองคนนะครับคุณย่าต่อด้วยเอ็มบิโมนะฮะอ่ะโอเค clear cut นะไม่น่าจะมีอะไรมา ให้เราได้ โดน hijack กันไปก็ไม่น่าจะมีแล้วน่าน่าจะจบแล้วนะครับ คราวนี้มาดูในในดีลอื่นๆกันบ้างนะครับผมหยิบเอาเรื่องของริชาร์ด ริออสขึ้นมาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าชื่อนี้ เอ่อเคยมีข่าวพัวพันกับยูไนเต็ดมาพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะบางๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่าตอนนั้นแมนยูก็คงตาม scout กันมายาวๆนะครับเบนจาคอบส์พูดถึง แมนยูส่งแมวมองนะครับไปดูฟอร์มของริชาร์ด ริออสกองกลางของพาลไมรัสซึ่งเป็น นักเตะที่ได้รับการประเมินนะครับว่าเป็นนักเตะที่เหมาะกับแท็กติกของทางรูเบน อโมริมนะครับ ตามข่าวจากเบนจาคอบส์ว่าแมนยูจับตามองดูริชาร์ด ริออสมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าแมนยูไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจในตัวของริออสนะครับฟอเรสก็ติดต่อไปยังเอเจนต์ของริออสสเปอร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ติดตามดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกันก็จะเห็นได้ว่าเป็นหนึ่งใน นักเตะที่ ถูกจับตามองจากเบอร์ ใหญ่ๆของยุโรปนะครับดังนั้นน่าดูนะครับว่าแมนยูนั้นจะเอาจริงเอาจังกับดีลนี้หรือไม่นะฮะ มาดูเรื่องของโยเคเรสหน่อยครับแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องของโยเคเรสเนี่ย มันกลับไปกลับมาเนาะนะครับแต่เมื่อกลับไปกลับมาผมก็หยิบมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะครับเพราะว่า ในเรื่องของโยเคเรสเนี่ยก็ยังหาคำตอบกับเรื่องนี้ได้ยากเหมือนกันนะครับสุดแล้วสุดท้ายแล้วจะเอายังไง อ้างอิงจากลอรี่วิทเวลนะครับแล้วก็สื่ออย่างทีมทอล์คครับนะฮะก็ฟังในหลายๆ tier ก็แล้วกันนะครับวิทเวลบอกว่ารูเบน อโมริมยังคงต้องการตัวของวิกตอร์โยเคเรสแน่นอนครับยังไงไม่ทิ้งดีลนี้แน่ๆยังไงเขาก็ยังอยากได้โยเคเรสอยู่ในขณะที่ จากข่าวเมื่อวานนะครับก็มีข่าวว่าโยเคเรสเนี่ย คือไม่เอาแล้วกับสปอร์ติ้งยังไงเขาต้องการย้ายออกแน่ๆนะครับแต่ว่าไม่รู้จะไปทางไหนแหละนะครับคือเนื้อข่าวจากเมื่อวานในตัวของฝั่งโยเคเรสเองคือ ยังไงเขาก็ไม่อยู่กับสปอร์ติ้งต่อแล้วนะครับก็ขอย้ายออกจากทีมนะครับแล้วก็ยังคงเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับวิทเวลบอกว่าอโมริมยังคงต้องการโยเคเรสนะฮะ รายงานจากสื่อทีมทอล์กบอกว่าโยเคเรสเนี่ย ก็ยินดีที่จะตอบรับกับข้อเสนอของแมนยูเหมือนกันนะครับหลังจากที่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่านะครับอาร์เซนอลอาจจะเอนไปทางเบนจามินเซสโกมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราตามข่าวกันเพราะว่ายังไม่ได้มีน้ำหนักเยอะขนาดที่จะไปปักใจได้ฝั่งไหนนะครับแต่ก็ถ้าได้มาก็ดีครับถ้าได้มาก็ดีก็ถ้ามีเงินจ่ายก็เอานะฮะอันนี้คือข่าวของสถานการณ์ขาเข้านะครับทุกคนครับไปดูเรื่องของ ขาออกกันบ้างนะครับขาออกตอนนี้ เรื่องของ มาคัส แรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนานะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวร็อบดอสันบอกว่าบาร์ซ่าก็มีการติดต่อกับแมนยูเหมือนกันเพื่อสอบถามนะนะครับเพื่อเป็นการสอบถามถึงโอกาสในการเซ็นกับแรชฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวโดยขอให้แมนยูเนี่ยช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้จำนวนหนึ่งในสัญญายืมตัวนี้นะครับ เจดอนซานโชบ้างครับ คอเรเรเดโรสปอร์ตบอกว่าทั้งยูเวนตุสแล้วก็นาโปลีครับต้องการต่างก็ต้องการในตัวของเจดอนซานโชแต่ติดปัญหาอันเดิมที่ผมเคยเล่าไปนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญครับโดยที่ยูเวนตุสเองต้องการแค่ยืมตัวพร้อมกับให้แมนยูเนี่ยช่วยเรื่องของค่าเหนื่อยนะฮะเว้นแต่ซานโชนั้นจะยอมลดตัวเลขเพดานค่าเหนื่อยลงมาในสัดส่วนที่มันเยอะมากๆนะครับการยืมตัวแบบการย้ายทีมแบบถาวรมันถึงจะจะเกิดขึ้นได้นะครับอันโตนี่บ้างครับอันโตนี่เงียบไปพักใหญ่ไม่ได้พูดถึงอันโตนี่เลยนะครับ The Athletic บอกว่าตอนนี้โอกาสที่อันโตนี่จะย้ายออกจากทีมได้ก่อนมีความเป็นไปได้มากกว่าเจดอนซานโชและก็แรชฟอร์ดนะครับโดยเจ้าตัวรอเพียงแค่เรอัลเบติสครับตกลงค่าตัวกับแมนยูได้เท่านั้นนะฮะ เรื่องของแผนการเสริมทัพเสริมทีมครับสรุปสุดท้ายนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวพอลเฮิร์สก็พูดถึงว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังวางแผนในการเสริมในตำแหน่งกองหน้าวิงแบ็กกองกลางแล้วก็ผู้รักษาประตูด้วยนะครับแต่ว่าการเสริมทัพทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสามารถปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมได้เสียก่อนนะครับและข่าวของนักเตะที่ถูกปล่อยออกจากทีมนะครับก็ หนึ่งคนที่เราเห็นเรื่องของบทสัมภาษณ์ต่างๆนานาแล้วก็การเดินออกจากทีมแล้วนะครับนั่นก็คือลินเดเลิฟนะครับก็แน่นอนฮะ เจ็ดแปด ปีที่อยู่ด้วยกันมามันก็ต้องมีความผูกพันแหละนะครับแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนเราหงุดหงิดกับฟอร์มของลินเดเลิฟบ้างนั่นนี่นู่นแต่สุดท้ายเมื่อถึงวันต้องอำลาต้องจากกันจริงๆก็อวยพรให้ลินเดเลิฟนั้นได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางต่อไป เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาไม่รักไม่ผูกพันไม่ได้ครับยังไงก็ต้องผูกพันกันนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมมองยังไงบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ